สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับพิงอีกแล้วในช่องผิงผิงสิวหัวช้าง Channel นะคะ มื้อนี้เฮามีป้าเพิ่นเคย
เขามีเค้กแต่แค่กลับ
เฮามีเค้กมื้อนี้งานเปิด งานวันเปิด งานวันเกิด งานวันเกิดน้องปิ้งนะคะ
น้องลินนะคะ
น้องลิน
เค้กแพงนะคะ
แม่น เฮาก็สิเอาไปเซอร์ไพรส์นางกัน นางบ่ได้ฮู้เลยว่าเฮามีของขวัญมาให้นางนำ
นะจ๊ะ
ไปหานางเลย
เอาเค้กวางไว้นะคะ
เฮาเอารถไปใส่ปัง
จ้ะ
ไปเลย ไปหาหมู่กัน ไปหาปิ้ง งานมันเจ้าของงานวันเกิด แม่น
น้องลินนะคะ ได้ส่งรูปน้องลินหาอยู่
หอนเฮือนเจ้าภาพแล้ว เจ้าภาพงานวันเกิด
พี่ไผ่มาเนี่ย
มีไผ่ ใบเฟิร์น โอเอ เขียน อีเขียน
อย่ามา ปิ้งมาเอากูเนี่ย นี่นะคะ น้องปิ้ง อุ้ยปิ้ง
ตอนนี้น้องปิ้งกับบ้านหูก็จะว่าเฮาถือเค้กมากำลังไปต้อนรับหมู่อยู่ ถ้าเพิ่นมา ถ้าสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่น เอาเสียงดังบ่ได้ เฮือนมันแบบเสียงแบบก้อง
บ่ได้เลย ลองฮ้องเบิ่ง
อุ้ย กูบ่กล้าหามึงดิ นี่นะคะ เพื่อนคนที่สองก็มาแล้วนะคะ น้องเทียนนั่นเองนะคะ แล้วก็น้องปิ้งนะคะ เจ้าภาพเรานะคะ ตอนนี้หมู่เฮาก็มาเกือบหลาย นี่
มีแล้วก็เจ้าของวันเกิด
เบิ่งคนโสด โอ้ย อย่าไปเชื่อมันเด้อ อย่าไปเชื่อมันเด้อ อนาคตดับมันเด้อ
คนแรกโสดนะ
นี่นะคะ
มึงส้มหนาไป
สู้บ่ได้
เออว่ะ เชียร์เลย โสด
สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมาทำวล็อกนะคะ อะไรคือวล็อกก็ไม่รู้ นี่นะคะ นี่มันปล่อยกูถ่ายวล็อก อีหยังคือวล็อก กูยังบ่ฮู้อยู่วล็อกมันเป็นแนวไหน ห่ามึงนี่ ตอนนี้หมู่ก็มาครบเบิดแล้ว หมู่น้องปิ้งเนาะ แล้วก็หมู่ปิ้งนี่ล่ะ นี่นะคะ
โสดค่ะ
อ่ะ โปรโมทอ่ะ
โปรโมท โปรโมท
โสดค่ะ จีบได้ผัวตาย
เออ ได้ปะ ได้ ได้ ผัวตาย นี่เฮากำลังสิลวก ลวก ลวก
ตื่นอันนี้ก็
ลวก ลวกเนื้อกินกับ
เฮ้ย ปิ้งมันดำเว้ย
มันยังบ่ฮู้ มันยังบ่ฮู้ ยังบ่ฮู้
No
ปะ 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 กูจิ
เขาก็ต้อง
เออ เด้
พิงมันเห็นไฟกู
มึงได้เป็นจังได๋
เออ มึงก็ต้องเห็นแบบ นี่ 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 นี่
กูปวดแขนแล้วเฮา ไปกินเลย ตอนนี้นะจ๊ะ ก็เป็นการงานวันเกิดปิ่งเนาะ ก็กินของว่างแล้ว แล้วก็สิ
เร็วเร็ว เค้ก เค้ก นี่ เร็วเร็ว อันนี้อยู่ดาก ยก ยกเอา
เอาเค้ก เอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ กูถ่ายยังเมื่อกี้ จุดอันนี้มองได้นี่
จุดจุดจุดอยู่นั่นน่ะ
จะตัดไปตอนจุดเค้กแล้วเลย
โอเค
นี่น้อนลินเพื่อนรัก15 ปี
ตาโคตรสวยเลย
ตาไม่ตาแบบ
หญิง มาสิว่าเขาบอก
ถ้าเปิดเค้ก
เอามันเปิดผิง
มันเอาเป็นตัวไปอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ชายมั้งเดี๋ยว เขาติดยังไงวะเขาติดแบบนี้ จะเป็นเค้กของน้องลินนะคะ น้องลินล้างจานอยู่เฮาจะสิไปเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์น้องลินกันนะคะ
ไป
เสียงเป็นคนลาวเลย
เทียนไปดูต้นทางไหม นี่ทุกคนเห็นเราไหม อุ้ยบอมึงกูว่าเขาปิดแฟตบอ
ปิดที่เลย
โอเอโอเอไป
จ้าป้าป้าหนึ่งสอง
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
เปิดเพลง
ไฟมองไหนอ่ะ
นี่นี่เออ
ไปเปิดเพลงอ่ะ
เปิดเพลง
เหม็นเสียง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
คือมาท้องมือเนี่ย
โต๊ะแล้วอันนั้นน่ะบ่เปิด อย่าเพิ่งปิ้ง
หมอลำก็มาเอ้า
ตอนนี้ก็เซอร์ไพรส์งานวันเกิดน้องปิ้งสำเร็จเลยจ้ะ น้องปรินจากอะคลิปนี้ก็ว่ามีหยังหลายจ้ะก็มางานวันเกิดมูเล่นๆไปเป็นคลิปเล่นๆจ้ะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
subscribe
ให้พิงนั่นนะจ๊ะ
กระดิ่งนำค่ะ
กระดิ่งนะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามพิงเรื่อยๆด้วยจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย